อาสาตมันชาดก เป็นเรื่องราวที่ว่าด้วยพลังของกิเลสอันน่าสะพรึงกลัว ที่สามารถครอบงำจิตใจของมนุษย์เราได้ครับ เรื่องราวนี้เกิดขึ้นในอดีตกาลครับ ที่กรุงพาราณสี ในยุคที่พระเจ้าพรหมทัตกำลังครองราชสมบัติอยู่ มีครอบครัวพราหมณ์ครอบครัวหนึ่ง เขามีลูกชายอยู่คนเดียว พอเจ้าหนุ่มคนนี้เติบใหญ่ขึ้นจนอายุได้ สิบหก ปีบริบูรณ์ พ่อกับแม่ก็เลยเรียกมาคุยครับ แล้วก็ให้ทางเลือกในชีวิตมาสองเส้นทาง ทางแรกเนี่ยก็คือออกบวชไปบำเพ็ญตบะบูชาไฟอยู่ในป่า เพื่อมุ่งหน้าสู่พรหมโลกตามความเชื่อของเขา ส่วนอีกทางหนึ่งก็คือการใช้ชีวิตแบบคนทั่วไปนี่แหละครับ เรียนศิลปวิทยาเพื่อที่จะได้ครองเรือนสืบต่อไป ทีนี้ลูกชายของพราหมณ์ก็ตัดสินใจเลือกหนทางของผู้ครองเรือนครับ เขาก็เลยเดินทางไปยังเมืองตักกศิลา ไปฝากตัวเป็นศิษย์ของอาจารย์ทิสาปาโมกพูดเรื่องชื่อ แล้วก็ได้ร่ำเรียนศิลปศาสตร์จนแตกฉานเลยล่ะครับ ก่อนที่จะเดินทางกลับมาที่บ้านเกิด แต่ว่าในใจของพ่อกับแม่เนี่ยก็ยังอดเป็นห่วงลูกชายไม่ได้นะ คือกลัวว่าเอ่อภัยจากกามคุณและความลุ่มหลงอะไรพวกเนี้ยมันจะนำความเดือดร้อนมาให้ลูกชายได้ พวกเขาก็เลยคิดแผนอย่างหนึ่งขึ้นมาครับ เพื่ออยากจะให้ลูกชายได้เห็นโทษภัยของกิเลสด้วยตาของตัวเอง ทั้งสองคนก็เลยไปบอกลูกชายว่า วิชาความรู้ที่เรียนมาน่ะ มันยังไม่ครบถ้วนนะ มันยังขาดมนต์บทสำคัญไปบทหนึ่ง ขอให้เจ้าจงกลับไปหาท่านอาจารย์อีกครั้ง แล้วไปขอเรียนมนต์ที่มีชื่อว่าอาสาตมนต์ให้สำเร็จซะก่อน มานพหนุ่มก็เชื่อนะครับ ก็เลยเดินทางกลับไปหาอาจารย์อีกครั้ง เพื่อขอเรียนมนต์บทนั้น แต่แน่นอนครับว่าด้วยปัญญาอันหลักแหลมของอาจารย์ทิสาปาโมกเนี่ย ท่านย่อมมองเห็นความจริงได้ทันทีเลยว่า อาสาตมนต์น่ะมันไม่มีอยู่จริงหรอก มันเป็นเพียงปริศนาธรรมที่พ่อกับแม่สร้างขึ้นมาเท่านั้นเอง ท่านอาจารย์ก็เลยตัดสินใจที่จะสอนบทเรียนนี้ให้กับศิษย์ โดยวางแผนการทดสอบขึ้นมาอย่างแยบยลเลยครับ ซึ่งบททดสอบนี้เนี่ยมีมารดาของท่านเองเนี่ยแหละครับ เป็นบุคคลสำคัญ มารดาของท่านอาจารย์ เป็นหญิงชราที่แก่มากแล้วนะครับ มีอายุยืนยาวถึง หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ปี ร่างกายก็ร่วงโรยไปตามกาลเวลาแล้ว ท่านอาจารย์ได้มอบหมายให้มานพหนุ่มทำหน้าที่ดูแลปรนนิบัติมารดาของท่านทุกวันเลยครับ ทั้งการอาบน้ำ นวดเฟ้นร่างกาย และที่สำคัญที่สุดเลยก็คือ ต้องกล่าวสรรเสริญความงามของนางอยู่เสมอ ว่าถึงแม้จะชราขนาดนี้แล้ว แต่ก็ยังคงงดงามไม่สางเลย มานพหนุ่มก็ทำตามคำสั่งของอาจารย์อย่างเคร่งครัดทุกวันเลยครับ และเมื่อเวลาผ่านไปคำยกยอปอปั้นที่ได้ยินอยู่ทุกเมื่อเชื่อวันเนี่ย มันก็ได้ไปปลุกเชื้อไฟแห่งกิเลสที่ซ่อนเร้นอยู่ในใจของหญิงชราให้ลุกโชนขึ้นมาอย่างช้าๆ โดยที่กิเลสนั้นไม่ได้ขึ้นอยู่กับวัยหรือสังขารเลยจริงๆครับ และในที่สุด วันหนึ่ง ความคิดที่ก่อตัวขึ้นนั้นก็ได้ถูกเอ่ยออกมาครับ เมื่อหญิงชราเอ่ยถามมานพหนุ่มไปตรงๆเลย ด้วยความเชื่อมั่นว่าเขาคงจะมีใจปฏิพัทธ์ในตัวนางเป็นแน่ และเมื่อมานพหนุ่มยังไม่ทันจะได้ตอบอะไรเลยนะครับ นางก็กล่าวประโยคที่น่าตกใจยิ่งกว่านั้นออกมาอีก ด้วยน้ำเสียงที่เต็มไปด้วยความปรารถนาอันมืดบอด เสนอให้เขาลงมือสังหารบุตรชายแท้ๆของนาง เพื่อที่ทั้งสองจะได้ครองรักกัน โอ้โห มานพหนุ่มได้ยินนี่ถึงกับตัวสั่นด้วยความตกใจเลยครับ ความคิดแบบนี้มันช่างชั่วร้ายเกินกว่าจะรับได้ เขาปฏิเสธอย่างแข็งขัน แล้วก็รีบนำเรื่องราวทั้งหมดไปเล่าให้อาจารย์ของตนฟังทันที ท่านอาจารย์ทิสาปาโมกก็ผู้สงบนิ่ง ได้วางแผนซ้อนขึ้นไปอีกชั้นหนึ่งครับ ท่านให้มานพหนุ่มนำท่อนไม้มาแกะสลักเป็นหุ่นขนาดเท่าตัวท่าน แล้วก็นำไปวางบนเตียงนอน ห่มผ้าไว้ให้เหมือนคนกำลังหลับ พร้อมกับวางขวานไว้ใกล้ๆ จากนั้นจึงให้มานพหนุ่มไปบอกกับมารดาว่า อาจารย์กำลังนอนหลับพักผ่อนอยู่ หญิงชราผู้ถูกกิเลสครอบงำจนหน้ามืดตามัวไปหมดแล้ว พอได้ยินแบบนั้นก็ไม่รอช้าเลยครับ นางเดินเข้าไปในห้องนอนด้วยจิตใจที่มุ่งร้าย คว้าขวานขึ้นสุดแขน แล้วก็ฟันลงไปบนร่างที่นอนอยู่บนเตียงอย่างเต็มแรง แต่สัมผัสที่กระทบกลับเป็นเพียงท่อนไม้แข็งๆ นางจึงรู้ทันทีว่าตนเองถูกหลอกเข้าให้แล้ว ในจังหวะนั้นเองครับ อาจารย์ทิสาปาโมกก็ได้ปรากฏตัวขึ้น พอความจริงเปิดเผย ความละอายใจและความเสียใจอย่างสุดซึ้ง ก็ได้ถาโถมเข้าใส่จิตใจของหญิงชรา ความรู้สึกผิดบาปนั้นมันรุนแรงเกินกว่าที่นางจะรับไหว จนทำให้นางสิ้นใจลงตรงนั้นเอง หลังจากเสร็จสิ้นพิธีศพของมารดาแล้ว ท่านอาจารย์จึงได้เฉลยความหมายที่แท้จริงให้กับมานพหนุ่มได้ฟังว่า อสตมนนั้นไม่ใช่มนต์คาถาอะไรเลยครับ แต่เป็นเพียงชื่อที่ใช้เรียกสภาวะของจิตใจที่ขาดสติ ไม่รู้จักพอของสตรีบางจำพวกนั่นเอง เมื่อได้เห็นเหตุการณ์ทั้งหมดกับตาตัวเอง บทเรียนในครั้งนี้ก็ได้ตราตรึงอยู่ในใจของมานพหนุ่มครับ เขาได้ประจักษ์แล้วว่า พลังของกิเลสนั้น มันน่ากลัวเพียงใด เขาจึงเดินทางกลับไปหาบิดามารดาครับ และประกาศการตัดสินใจครั้งสุดท้ายว่า ตนไม่ปรารถนาในชีวิตครองเรือนอีกต่อไปแล้ว เพราะสตรีบางคนนั้นก็เปรียบดั่งกองไฟที่ไม่เคยอิ่มด้วยเชื้อเพลิง ฉะนั้นแล้วเขาจึงขอเลือกหนทางแห่งการออกบวช นับจากนั้นเป็นต้นมามานพหนุ่มก็ได้ออกบวชเป็นฤาษีครับบำเพ็ญเพียรภาวนาจนสิ้นอายุไข และก็ได้ไปเกิดในพรหมโลกสมตามความตั้งใจเดิมของบิดามารดานั่นเอง เมื่อพระพุทธองค์ทรงเล่าชาดกเรื่องนี้จบลง ก็ได้ตรัสเฉลยว่า ท่านอาจารย์ทิสาปาโมกในครั้งนั้น ก็คือพระองค์เองในปัจจุบัน ส่วนมานพหนุ่มผู้เป็นศิษย์ก็คือพระอานนท์นั่นเองครับ เรื่องราวนี้จึงเป็นเครื่องเตือนใจที่ทรงพลังมากๆเลยนะครับ ว่าไม่ว่าจะเป็นเพศใดหรือวัยใดก็ตาม หากเราปล่อยให้กิเลสและความปรารถนาเข้าครอบงำจนขาดสติยั้งคิด ก็อาจนำไปสู่การกระทำอันเลวร้ายได้เสมอ ดังนั้นสติจึงเปรียบเสมือนเกราะป้องกันที่ดีที่สุด ที่จะช่วยคุ้มครองจิตใจไม่ให้ตกเป็นทาสของความลุ่มหลงได้ และอาสาตมันตชาดกก็ได้จบลงแต่เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณสำหรับการรับฟังนะครับ แล้วกลับมาพบกับเรื่องราวจากชาดกได้ใหม่ในตอนต่อไปครับ